สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาทั่วไปสถานการณ์โดยภาพรวมในด้านการงานการเงินสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ สำหรับเรื่องราวของความรักนะคะเก๋ทำคลิปแยกไปโดยเฉพาะแล้วยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักนะถ้าทราบลัคนาของตัวเองเพราะลัคนาเนี่ยแสดงถึงความเป็นตัวตนชัดเจนของเราทีเดียว แต่ถ้าไม่ทราบนะคะง่ายมากนะเอาเวลาเกิดที่เรามีเนี่ยนะคะไปคำนวณหาได้นะคะเข้าไปใน Google เลยเขาจะมีเว็บการคำนวณหาลัคนาเนี่ย ให้เราเติมนะให้เราไปหาจนเจอเนี่ยแหละค่ะ Google ช่วยได้ทุกอย่างนะ แต่ถ้าสำหรับท่านไหนนะคะไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดก็ไม่ต้องเครียดนะคะก็ขอให้ยึดตามหลักราศีปกติไปนี่แหละค่ะ ราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะเป็นเพียงภาพรวมองค์รวมทิศทางที่จะเกิดขึ้นนั้นๆขอให้ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปมีสติในการรับชมและมีวิจารณญาณในการรับชมคุณจะได้ไม่เครียดจนเกินไปค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับชาวกันบ้างนะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณมึนๆอื่นๆนะคะหลายๆคนจะรู้สึกเหมือนไม่อยากทำอะไรเหมือนหมดอะไรตายอยากเหมือนเบื่อๆเขาเรียกเบื่อๆเซ็งๆอะค่ะเบื่อๆอยากๆบางคนเนี่ยทำงานประจำก็เหมือนกับมันไม่ได้มีอะไรหวือหวางานประจำงานนั่งโต๊ะทั่วไปนะโดยเฉพาะยิ่งใครทำเกี่ยวกับบัญชีการเงินอีกยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือน มันทำให้ชีวิตคุณน่าเบื่อแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีไฟในการทำงานนะคะเหมือนมันเซ็งๆบรรยากาศรอบข้างเหมือนกับคุณจะรู้สึก มันไม่ค่อยมีสีสันน่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดใครนะคะก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรมาต้องบอกว่าเดือนนี้เอามาสรวนกันหมดเลยทำให้คุณรู้สึกเซ็งไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะหลายๆท่านในเดือนนี้จึงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับอาชีพอิสระนะคะอาชีพ ฟรีแลนซ์หรือการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงว่าเดือนนี้มันเล็กช่วงต้นเดือนหรือกลางๆเดือนคุณจะรู้สึกมันทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามเป้าที่คุณวางไว้อะคุณจะรู้สึกว่ามันช้ามันเลทนะลูกค้าน้อยหรือว่าคือไม่ได้ตามแผนการที่เราแผนไว้ หรือหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมีคู่แข่งขันเยอะทำไมตอนนี้คู่แข่งเรามันมากอย่างนี้เราต้องเหมือนกับต้องคอยรับมือฟาดฟันหากลเม็ดกลยุทธ์อะไรใหม่ๆนะไปเพื่อให้โดนใจลูกค้านะคะหรือว่าไปตอบโจทย์ลูกค้าทำให้คุณรู้สึกบางครั้งถึงกับเหนื่อยถึงกับท้อถึงกับเบื่อเลยนะคือเหมือนกับคุณต้องใช้สมองคิดอยู่ตลอดเวลารับมือตลอดเวลาเพื่อจะจัดการเรื่องราวเหล่านั้นให้ได้นะคะ นะ คือบางครั้งก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับไม่มีไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามานะช่วงนี้ถ้าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเซ็งแล้วคุณเบื่อไป นะ หรือหลายๆท่านก็รู้สึกว่าเหมือนอยากจะทำอะไรเพิ่ม เช่นมีงานประจำอยู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ก็อยากจะเหมือนกับอยากจะคิดอาชีพที่2ที่3ออกมาให้ได้ เพื่อจะได้เหมือนกับหารายได้เพิ่มให้กับตัวเอง แต่บางครั้งยิ่งคิดเท่าไหร่ยิ่งคิดไม่ออกนะ หรือว่ายังจังหวะไม่ดีที่จะทำอย่างเงี้ย ดังนั้นเดือนนี้นะคะ ใครอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะทำได้แต่ขออยากจะให้เป็นช่วงปลายๆเดือนกุมภาไปนะคะ หรือเข้ามีนาไปเลยจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีๆนะคะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าอยากจะให้เป็นช่วงหนึ่งให้คุณหาข้อมูลศึกษาความรู้ให้ดีก่อนนะ แล้วก็ว่าให้ได้สิ่งที่เราชอบจริงๆก่อน อย่าทำไปเพราะตามคนอื่นเนี่ยค่ะ อันนี้จะดีมากๆ แล้วก็ขอให้ช่วงเป็นประมาณปลายๆกุมภาหรือต้นมีนาค่อยเปิดธุรกิจนั้น แต่ถือว่าทำได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะ ตอนนี้พยายามเอาทุกสิ่งอย่างที่เรามีอยู่ใครทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะ พยายามเอาโลกงานของเราเข้าในโลกออนไลน์ให้หมด เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับมันหลีกหนีไม่พ้นแล้วล่ะค่ะ ถึงเราจะรู้สึกว่าเรา low tech เราไม่อยากทำเราแก่เกินไป เราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ก็ขอให้ทำไปเถอะค่ะ มันเหมือนงูค่อยๆทำไปศึกษาไปเนี่ยจะถือว่าเดี๋ยวจะเข้าที่เข้าทางเองนะคะ ส่วนใครอยากจะไปในเดือนนี้นะจะมีเกณฑ์ที่คุณเหมือนกับหลายๆคนอยากจะหาอะไรเพิ่มอะไรใหม่ๆ อยากจะไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่ม เพื่อต่อยอดตัวเองทำได้นะ ก็ถ้าใครคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือศึกษาหาความรู้เพิ่ม หรืออยากศึกษา เรียนระดับสูงให้เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เป็นจังหวะเวลาดีๆที่ทำได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการโยกพลังงานกันมุถ้าเราอีกสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนั้นเราเบื่อแล้วเรามาหาสิ่งใหม่ทำเพื่อเป็นการกระตุ้นตัวเองให้มัน active ขึ้นมานะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าแต่ข้อดีของชาวลัคนาราศีกันนะต้องบอกว่าเขายังได้รับแรงอุปถัมภ์แรงสนับสนุนจากผู้คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีวัยวุฒิและคุณวุฒิสูงกว่า เช่นเจ้านาย หรือว่าผู้ร่วมงานที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา ยังได้รับให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราดีนะคะ ต้องบอกยังมี back ที่ดีนะ ยังมี back ที่ดี บางคนเนี่ย back ก็ไม่มีแต่เรายังมี back ที่ดี ดังนั้นขอให้ใช้จังหวะเวลานี้ พยายามปลุกเขาเรียกหาความก้าวหน้ามาสู่ตัวเองนะ ต้องบอกว่าใครนะคะรอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานเอกสารสัญญาอะไรอยู่ อาจจะมีการ late ช้าไปบ้างนะ อาจจะได้รับข่าวดีช่วงปลายเดือนค่ะ แต่ในเดือนนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารสัญญาการเซ็นเอกสารอะไรใดๆ ก็ขอให้ตรวจสอบดีๆนะ มันอาจจะเผลอเรอทำนำความผิดเผลอเรออ่ะเหมือนตกหล่น อาจจะมีนำความผิดพลาดมาสู่เราได้ หรือข้อมูลเอกสารต่างๆนะในคอมพิวเตอร์ในอะไรจะจัดเก็บอะไรก็ต้องแบบว่าเก็บให้ดีนะคะ เพราะอยู่ดีอาจจะไปเผลอกดปุ่มผิดจะกดปุ่มเก็บไปกดปุ่มลบแทนข้อมูลหายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสารขอให้ดูแลให้ถ้วนถี่นะคะ ตรวจสอบให้ดีๆค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่านะคะงาน อีกเรื่องนึงนะคะต้องบอกว่าใครที่ทำเกี่ยวกับโลกคือจริงๆอาชีพที่ตอนนี้ใครทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์อินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้ยังทำได้นะคืองานยังไปได้อย่างดีขอให้หมั่นโพสต์หมั่นขยัน เข้าไปบ่อยๆให้มีความเคลื่อนไหวมากๆถึงยังไปได้ดีมากทีเดียวค่ะอย่างน้อยข้อดีของคุณข้อหนึ่งในเดือนนี้ก็คือเรื่องการตอบรับจากผู้คนนะผู้คนยังให้การสนับสนุนคุณอยู่นะคะ นอกจากนั้นแล้วหลายๆท่านเดือนนี้นะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันหลายหลายคนเดือนนี้เหมือนจะต้องมีการเกณฑ์นะมีเกณฑ์อาจจะเดินทางไปที่ไหนนะไปเกี่ยวกับ เรื่องของศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญกุศลเดือนนี้มันจะมีเข้ามาสู่มากสำหรับชาวกันนะคะหลายหลายท่านอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับองค์กรสาธารณกุศลองค์กรศาสนาหรือได้ไปเกี่ยวกับได้พบเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆที่จะเป็นการเปิดโลกเราอีกด้านหนึ่งขึ้นมาหลายหลายคนอาจจะมีโอกาสได้รับของมงคลวัตถุมงคลเข้ามาในเดือนนี้นะเหมือนกับเข้ามาให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแบบนี้นะแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับเราเพิ่มพลังบุญพลังบวกในใจเราไปได้ค่ะคือต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวกันจะมีเกี่ยวเนื่องเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องทางด้านศาสนาเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อสูงมากเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งดีๆอีกด้านหนึ่งของชาวกันนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินต้องบอกว่าเดือนนี้นะต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะเบื่อคุณจะอยากคุณจะยังไงการเงินของคุณยังไปได้อยู่นะ ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยช่วงเขาบอกว่าอาจจะมีเลทมีช้าไปบ้างแต่จะได้ คือต้องบอกว่าใครรอเงินอยู่อ่ะช่วงที่ผ่านมาเงินอะไรที่มันเลทมันช้าไปคุณจะได้ในเดือนนี้อะค่ะเหมือนกับเช่นรอเงินตกเบิกนะหรือเงินค่าจ้างที่เขาเลทเรามานานแล้วอะไรเงี้ยเดือนนี้จะมีเข้ามานะหรือเงินประกันเงินที่เกี่ยวกับเงินปันผลอะไรต่างๆนะ เดือนนี้มีสิทธิ์สูงมากทีเดียวค่ะคือก็จะได้รับเงินคือเขาเรียกว่ายังมีโชคมีลาภทางด้านการเงินน่ะคืออะไรอาจจะไม่ได้ดังหวังงานอาจจะอืดจะเบื่อจะอะไรก็แล้วแต่แต่เงินเนี่ยยังมานะดังนั้นจังหวะเวลาที่ช่วงดาวการเงินยังพอเดินใช้ได้อยู่เนี้ยต้องเป็นช่วงเวลาที่เราต้องฉกฉวยโอกาสนะคะต้องรีบกลับมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองแล้วล่ะค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจนะคะระบบเกี่ยวกับระบบเลือดนะความดันต่างๆรวมทั้งไมเกรนนะคะแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับเหมือนใช้โซเชียลเยอะอาจจะมีการปวดเกี่ยวกับเรื่องทางสายตานะคะเกี่ยวกับพวกเรื่องตาต้ออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเดือนนี้นะต้องใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่ต้องไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะหรือว่าออกกำลังกายบ้างหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอก็จะดีที่สุดและที่สำคัญที่สุดนะคะพยายามอย่าเครียดนะคะจะดีมากทีเดียวสำหรับเดือนนี้ค่ะต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะถ้าช่วงใครมีบรรยากาศแบบนี้อยู่นะต้องรีบพยายามนะกลับมาไฟท์กลับมาปลุกพลังตัวเองอยู่จริงๆภาพรวมเรื่องการงานจริงไปได้อย่างดีนะคะเพราะว่าดวงการเงินยังส่งผลต่อยอดให้คุณได้แต่ว่ามันเหมือนกับมันจะเป็นบรรยากาศอื่นๆที่เข้ามาปกคลุมใจคุณนะคะดังนั้นก็ขอให้พยายามผ่านพ้น อุบตรงนี้ไปได้รับรองว่าพอเข้าปลายกุมภาไปคุณจะกลับมากระดีกระดาเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอจบการพยากรณ์นะคะ เรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันเพียงเท่านี้ ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปผมเก๋ด้วยนะคะสำหรับท่านที่มาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ